ครับ ท่านผู้ชม ก็ ปลูกพืชผักนะครับ ไม้ไผ่นี่มีความจำเป็นนะครับ ที่จะต้องใช้ อันนี้ผมทำ นั่งร้านองุ่นด้วยไม้ไผ่ครับผม ก็มีโครงเหล็กอยู่นิดหน่อย เป็นเต็นท์เก่า ก็แต่ต้องใช้ไม้ไผ่ เพราะว่าเนี่ยขามันหักมันผุไปแล้ว ก็เลยเอาไม้ไผ่มาต่อ มีความจำเป็นนะครับ ไม่ว่ากล้วยไม่ว่า อะไรต่างๆนี่ก็ได้ใช้ไม้ไผ่อยู่ ฉะนั้นปลูก พืชผักหรือทำสวนนะควรจะปลูกไม้ไผ่ไว้ด้วยครับ เนี่ย ผมเริ่มแล้ว <laughs> ก็ อันนี้เป็นไผ่ซางหม่นนะครับ ผมซื้อมา นี่เป็นต้นที่สามครับ ซื้อมาสองต้นแรก ปรากฏว่าตาย ซึ่งผมเองก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร คือเอามาปลูกนะครับ เนี่ยดูดูน้ำครับ น้ำกับ ดินเนี่ยมันมันไม่สูงนักครับตรงที่สูงก็มีผมก็ ก็ขุดดินแล้วก็เอาออกจากถุง แล้วก็ลงดิน ก็รดน้ำปกติ ก็แตกใบดีครับผมสักระยะหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆเหี่ยว แล้วก็ตายไปในที่สุด ผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมดินชุ่มน้ำไผ่ถึงตาย ก็ <coughs> หาสาเหตุดู มันอาจจะ มีความชื้นมากเกินไปครับ อันนี้ก็เลยทำวิธีใหม่ อันนี้ผมไม่ได้ขุดดินครับ อันนี้คือ ผมแกะออกจากถุงแล้วก็วางบนหญ้าเลย วางบนหญ้า เสร็จแล้วก็ตักเลนนะ ตักเลนมาโปะ ปรากฏว่า แตกใบอ่อนไวครับ เนี่ยประมาณสองอาทิตย์แล้วฮะ เนี่ยเอามาปลูกไว้ มาตั้งไว้สองอาทิตย์แล้ว ก็ใบอ่อนเนี่ยแตกมา คือใบเก่าเนี่ยเขาจะมียอดที่ตายเห็นไหมฮะ เนี่ยเนี่ยแต่อันนี้คือเป็นใบใบใบใหม่ที่แตกออกมาครับ เนี่ย คือตรงไหนที่มีตาเขาจะแตกออกมาหมดเลยครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะ ตรงเนี้ย เนี่ยนี่คือใบใหม่ที่ออกมา เนี่ยครับ เนี่ย นี่คือใบใบใหม่นะครับ ถ้าใบเก่าเนี่ยมันจะแห้ง แห้งตายอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยดูนะครับ เนี่ย แขนงเล็กๆ ตรงไหนที่มีตา มีแขนงเขาจะแตกออกมาหมดเลยครับ ผมก็เลยว่า อืม มันน่าจะดีนะอย่างเงี้ย เพราะว่าคือเราตั้งไปแล้วก็เอาเลนมากบเนี่ย ก็คือดินข้างบนเนี่ย พออาทิตย์หนึ่งผมไม่ได้รดน้ำเลยนะ เพราะว่าดินน่ะมันชื้นมากอยู่แล้ว ก็เลยเอาเลนมาโปะเฉยๆ พอโปะไปคือไม่รดน้ำครับข้างพอโปะไปสักสองอาทิตย์ก็แห้งแล้วเนี่ย เลนข้างบนแห้งแต่ข้างล่างยังชื้นอยู่ เพราะว่าถ้ามันชื้นมาก อาจจะตายอีกก็ได้ ก็เดี๋ยวรอดูกันครับ อันนี้เป็นไผ่ซางหม่นผมจะขยายไปที่ สวนที่ปากช่องอีกทีหนึ่ง ครับผมว่าจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวติดตามครับถ้ามีผลผลิตเยอะๆเดี๋ยวผมจะตอนจะ แบ่งปันให้เกษตรกรด้วยกันครับผม เพราะว่าไผ่ซางหม่นก็ถือว่าเป็นไผ่ที่ มีคุณภาพแล้วก็ ทำ ตลาดให้กับเกษตรกรได้อยู่ครับผม